ก่อนเลยอาจารย์มองว่าณตอนนี้มีอะไรที่เราควรเป็นกังวลหรือควรตั้งข้อสังเกตที่มันเกิดขึ้นไหมฮะณตอนนี้
ผมก็กังวลเรื่องการเมืองเลยแหละครับคือผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ฝ่ายการเมืองเรามีภาพรวมฉากทัศน์ของเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงชัดเจนหรือยังนะครับเพราะว่าคุณอนุทินก็ไม่ได้พูดให้เราฟังเยอะนะครับซึ่งจริงๆท่านไม่ต้องพูดก็ได้แต่เมื่อท่านไม่พูดเนี่ยเราเป็นประชาชนเราก็มีสิทธิ์กังวล
ครับ ครับ อืม
นะผมว่าเนี่ยคือความกังวลอันที่หนึ่งที่ผมกังวลอันที่สองก็คือความกังวลที่อันที่สองคือวันนี้คนไทยคำพูดที่คนไทยพูดกันทั่วไปเลยนะครับจะเป็นในทีวีจะเป็นชาวบ้านกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวชาวบ้านพูดเอาให้จบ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 เนี่ยนะครับมันต้องแค่ไหนถึงจะจบ
อืม
ใช่ไหมครับคือถ้ามันไม่ชัดเนี่ยนะครับประชาชนไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับแต่รัฐบาลต้องชัดรัฐบาลวันนี้ต้องเข้าสู่สถานการณ์ไทยกัมพูชาโดยที่มีความชัดเจนว่าคำว่าเอาให้จบของรัฐบาลเนี่ยแค่ไหน
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่ชัดความคาดหวังของประชาชนคือความคาดหวังของประชาชนในตอนนี้ไปถึงขั้นยึดพนมเปญแล้วนะครับถล่มบ้านฮุนเซน
คือแบบให้เรียบอะเอาให้หมดอะรับคาบเลยอะ
ใช่คือความคาดหวังประชาชนไปขนาดนั้นถ้าถึงเวลารัฐบาลตอบความคาดหวังที่ไปขนาดนั้นไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวรัฐบาลจะโดนลุมยำเองมันรัฐบาลก็ต้องสื่อสารอย่างเช่นที่พี่กนกพูดเนี่ยก็ดีเพราะว่าในที่สุดตอนนี้คนไม่เข้าใจว่าสงครามทั้งหมดหรือความขัดแย้งทั้งหมดต้องกลับไปสู่การเจรจา
ใช่มันต้องจบที่นั่น
แล้ว 2-3 วันนี้ถ้าเกิดมีคำพูดว่าเจรจาเกิดขึ้น 2-3 วันนี้เนี่ยนะใครพูดนี่ทัวร์ลงเลยนะ
โกรธ ใช่ใครพูดนี่โกรธเลย
คุณจะเจรจาได้ยังไงเขมรมันยังอยู่ฮุนเซนมันยังอยู่ต้องตัดหัวมัน
อืมนี่คือบางทีเราเลยกันนะฮะตอนนี้
นะแต่ ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมว่าทุกรัฐบาลก็ต้องส่งสัญญาณด้วยความว่าเอาให้จบเนี่ยในที่สุดมันจบที่การเจรจานะครับส่วนเรื่องอารมณ์เนี่ยนะครับความเครียดแค้นฮุนเซนความเครียดแค้นเขมรทุกคนมีสิทธิ์เครียดแค้นเพราะก็ทำเลวร้ายกับคนไทยจริงๆแต่ในแง่ความเป็นรัฐบาลเนี่ยทิศทางรัฐบาลต้องชัด
ครับ ครับ
ว่าเอาอย่างไรแล้ววันนี้3 ทุ่มคุณอนุทินต้องเข้าไปแบบคนที่มันมีแบบเหมือนมี AI อยู่ในหัวทำมามุกนี้จะตอบยังไงทำมามุกนี้จะตอบยังไง
มันต้อง plan ไว้เลยเนาะ
ฉากทัศน์ทุกอย่างต้องมีฉากทัศน์1 2 3 4อย่าเข้าไปแล้วอึกอึกอักแล้วอย่าลืมว่าคุณมาเน็ตเนี่ยเขาเรียนเวสต์พอยต์
ครับ
นะครับเขาใกล้กับอเมริกาคุณอนุทินก็เรียนอเมริกาแต่เรียนฮอฟฟ้าครับมันไม่ลึกเท่าเวสต์พอยต์นะครับมันไม่ลึกเท่าเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
คุณอนุทินต้องเข้าใจด้วยว่าเรื่องความใกล้ชิดกันการที่คุณมาเน็ตเรียนเวสต์พอยต์เนี่ยมันก็มีผลต่อการเจรจาต่อการเข้าถึงทรัมป์ด้วยเหมือนกัน
ครับผมอ่ะคำถามสุดท้าย
ครับ
เรื่องมันมีบางคนบอกว่ามายุบสภาอะไรตอนนี้วะเหมือนกับเขามองเหมือนกับนักการเมืองยังมัวแต่เล่นการเมืองทั้งที่นอกประโยชน์ประเทศชาติก่อนคำนี้มันแฟร์ไหมฮะหรือจริงๆแล้วเราเข้าใจได้ในเชิงการเมืองที่เขายุบสภา
ยุบสภารอบนี้ไม่ใช่การยุบสภาที่ถูกต้องนะครับเป็นการยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายยังไงก็ไม่ถูกยุบสภาไม่ใช่ปัญหาโดยตัวเองถ้าคุณยุบถูกที่ถูกเวลานะครับแต่วันนี้มันคือการยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายเพราะรัฐบาลเนี่ยนะครับไปอุ้มนะครับรัฐธรรมนูญที่คนต้องการให้แก้ไขแล้วพรรคประชาชนเขาก็เลยจะยื่นอภิปรายรัฐบาลกลับเพราะพอรัฐบาลรู้ว่าเขาจะอภิปรายคุณก็เลยยุบสภาหนีการอภิปราย
แล้ว ครับ
ยุบสภาคือการคืนอำนาจให้ประชาชนไม่ผิด แต่ยุบสภาในวิธีในเวลานี้ผิดเพราะเป็นการยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบและหนีการตรวจสอบในเรื่องซึ่งคุณรับปากว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ
แต่ถ้าในส่วนของทางคุณเท้งเมื่อวานที่ออกมาบอกว่านี่คือเหมือนกับว่าทำผิดหรือฉีก MOA เขาเรียกร้องให้ยุบสภานะทางฝั่งนู้นทางฝั่งพรรคประชาชน
ใช่ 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 ใช่เพราะฉะนั้นพรรคประชาชนเขามีสิทธิ์เรียกร้องอยู่แล้วใช่ไหมครับว่านั่นมันคือการลงโทษรัฐบาลเนี่ยครับ มันคือการลดเพราะรัฐบาลเนี่ยผิดคำพูดเมื่อรัฐบาลผิดคำพูดเนี่ยจะอยู่ต่อไปไม่ได้แต่คุณอนุทินเนี่ยแกต้องการยุบของแกอยู่แล้วแกประกาศแล้วว่าถ้ามีการอภิปรายแกยื่นยุบแกยุบทันทีคุณอนุทินประกาศมานานแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยหรือพรรคประชาชนถ้ามีการอภิปรายแกยุบทันทีเพราะอภิปรายแกแพ้แน่วิธีคิดแบบนี้ผิดการยุบสภาแบบนี้ไม่ใช่การคืนอำนาจแต่เป็นการยุบเพื่อหนีการตรวจสอบ ไม่เหมือนกัน
แต่มันจะแย้งไหมฮะถ้าในมุมว่าถ้าสมมติผมเป็นคุณอนุทินผมบอกว่าอ้าว
ครับ
แล้วถ้าบอกว่าถ้ายุบแบบนี้มันไม่ถูกต้องเป็นวิธีคิดที่ไม่ถูกต้องแต่อีกด้านหนึ่งเอาแต่ถ้าไม่ยุบพรรคประชาชนก็ด่าอยู่ว่าผิด MOA
พรรคประชาชนด่าคุณอนุทินเยอะแยะครับพรรคประชาชนด่าเรื่องคุณเบี้ยวแก้รัฐธรรมนูญคุณไม่เห็นฟังเลยครับ เพราะฉะนั้นคุณอนุทินเอาคำด่ามาเป็นข้ออ้างกลบเกลื่อนวาระของตัวเองคุณอนุทินพูดมาเป็นเดือนแล้วว่าถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจปุ๊บคุณอนุทินยุบทันที
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแม้ว่าคุณเท้งจะไม่ออกมาเรียกร้องก็ตาม
พูดตั้งแต่ก่อนคุณเท้งพูด ใช่ใช่คุณอนุทินมีความต้องการที่ประกาศต่อเนื่องว่าถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแกยุบสภาทันที นั่นคือวิธีคิดที่ผิดเพราะมันเป็นการยุบหนีการตรวจสอบวิธีคิดแบบนี้ใครเป็นนายกก็ไม่ถูกทั้งนั้นนะครับ
แต่ถ้าแต่พูดตรงๆแล้วถ้าแกไม่ยุบอ่ะ ถ้าแกไม่ยุบแล้วเข้าสู่การตรวจสอบแบบลงมติแล้วเราก็ยัง ทางฝ่ายค้านก็เลือกแบบลงมติด้วยแกก็แพ้ชัวร์
ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยแกได้อธิบายกับประชาชนว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านกล่าวหาเนี่ยแกไม่ผิดไง
อาจารย์มองว่าสง่างามกว่าแม้ว่า
ผู้นำที่กล้าหาญต้องเล่นแบบนั้นใช่ไหมครับคุณเข้าสู่การตรวจสอบคุณชี้แจงในสภาแต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้วิธีแบบมีการตรวจสอบกูหนีเนี่ยผมว่าไม่สง่างามมันขี้ขลาด
ในทางกลับกันผมสงสัยว่าก็ในเมื่อเราเห็นเงื่อนไขนี้ทำไมทางฝ่ายค้านไม่เลือกใช้วิธีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติแทนแล้วให้ทุกคนเห็นแบบ ชี้ให้เห็นโดยไม่ลงมติก็ได้คุณจะได้ไม่เหลือข้ออ้างที่จะลาออกแล้วไงแต่ฉันถ้าผิดจริงนะฉันได้อธิบายให้ประชาชนฟังต่อหน้าสาธารณชน
คือ
ทำไมเขาไม่เปลี่ยน
ผมว่าฝ่ายค้านก็ยังไม่ได้พูดจะเอาแบบลงหรือไม่ลงใช่ไหมคุณเทงเรียกร้องพูดว่าจะอภิปรายแต่ยังไม่ได้บอกจะเอาแบบลงหรือไม่ลงไงมันยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นไงการยื่นยังไม่คือคุณอนุทินยุบตั้งแต่เขายังไม่ยื่นน่ะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจะไปอ้างว่ามีการยื่นแล้วผมมันไม่ได้เขายังไม่ได้ยื่นอะไรด้วยซ้ำ
ครับผม
แต่มันเป็นวาระของแกเองมากกว่าครับ
ครับผมอ่ะโอเคครับกวนเวลาอาจารย์เนื่องจากว่าอาจารย์ต้องรีบนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตให้อาจารย์ศิโรตม์ไปก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่หลงครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับขอบคุณครับครับผม แต่ว่าไม่ให้ท่านพลโทกนกไปนะครับเถิบมาใกล้ชิดขึ้นนิดนึง <laughs> เราก็สดๆเลยตึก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 มาอยู่ใกล้ๆนิดนึงนะครับถามต่อเลยฮะ
อ่า
มันมีหลายคำพูดที่เขาพูดออกมาแล้วนะฮะอย่างเช่นการที่พูดบอกว่าการรบครั้งนี้จะต้องไปจนถึงที่กัมพูชา สิ้นสภาพจริงๆมันมีคำต่อนะสิ้นสภาพบลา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 ว่ากันไปแต่หลายคนเราเองเราก็จะรู้สึกว่าสิ้นสภาพของเราไม่เท่ากันแล้วนะตอนนี้นะฮะมันกลายเป็นเนี่ยผมถึงถามผมเหมือนผมถามไปถามเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ชัดระหว่างที่เมื่อสักครู่ในมุมของทางพลโทกนกมองว่ามันไม่ใช่แค่จุดเส้นนี้นะแต่มันต้องให้เขาลงจากหน้าผาไปเลยเฉพาะตรงจุดนี้นะ แต่ตรงจุดอื่นๆชัยภูมิอื่นๆก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันในขณะที่ถ้าพูดภาพรวมเขาใช้คำว่าสิ้นสภาพทางแสนยานุภาพหรือทางการรบอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ฮะมันควรเอาเส้นไหนดีแล้วคำว่าสิ้นสภาพตรงนั้นคือ
ใช่
ที่ทางกองทัพประกาศออกมาก่อนนั้นเนี่ยมันแค่ไหน
ไอ้สิ้นสภาพ กับภาพที่ผมพูดตรงเนี้ย
ครับ
มันจะต่างกัน สิ้นสภาพทางการรบก็คือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เขา
หมดสิ้น
หมดสิ้นทำลายจนเขาไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องพวก คลังกระสุน คลังอาวุธทั้งหลายที่เก็บอยู่ในพื้นที่
ซึ่งเราทำได้เลยไหมฮะหรือเราต้องรออะไรอยู่ฮะ
เราก็ทำได้เลย
แต่เราก็ยังไม่ทำไหมฮะ
เราก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่า แบบบอกคุณอันแล้วว่าพื้นที่มันกว้างไง ใช่ไหมครับ เวลาจะใช้เนี่ยเราต้องพิจารณาเป้าหมายที่มันคุ้มค่า
ครับ ครับ
ในการทำซึ่งตอนเนี้ย เราพยายามที่จะรักษาชีวิตของผู้ปฏิบัติงานคือทหาร
ก็คือทหารของเรา
ให้มากที่สุดนะครับ
เราเพราะฉะนั้นก็ต้องทำแหละแต่ทำยังไงให้มันเสี่ยงน้อยที่สุดด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเราถึงจะใช้ว่าส่วนใหญ่เราจะใช้ในการตอบโต้อาวุธของเขา ทำลายอาวุธของเขา แต่ยังไม่ไปถึงพวกคลังอะไรนั้นเท่าไหร่
ขอโทษนะครับผมไม่ได้เสียมอะไรที่ผมแค่ตั้งสมมติฐานที่ผมไม่ได้บอกมันคือความจริงถ้าบังเอิญว่าคลังอาวุธคือบ้านฮุนเซน
นะ บ้านฮุนเซนคือที่บัญชาการ เป็นหัวใจของกัมพูชา ถ้าเผื่อว่ามีความชอบธรรม ก็ทำลายซะ
อะไรคือมีความชอบธรรม
ความชอบธรรมก็อยู่ที่อะไร
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปดูที่ว่า ถ้าเขาตอนนี้มันรบอยู่ที่ชายแดนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อเขาขยายแนวรบนะ เข้าไปในส่วนไหนของเรา ซึ่งเขามีอาวุธที่จะขยายอยู่ ก็คือไอ้ PSL
ไอ PHL 03
03นะตอนนี้เราก็พอรู้ว่าอยู่ที่กำปงธม กำปงธมเนี่ยมันจะห่าง
เขาบอกว่ามี6ตัว
6เครื่อง
6เครื่อง
6เครื่องเครื่องหนึ่งมันยิงได้12ท่อ
ครับ
นะ
อยู่ตรงนั้นหมดเลยเหรอฮะ
ฮะเขาไปรวมกันอยู่ที่นั่น ที่นั่นน่ะกำปงธมที่เขาอยู่เนี่ยมันจะห่างจากชายแดนเราเนี่ยประมาณ150กิโลเมตร
โอ้ไกลเหมือนกัน
นะแต่อาวุธยิงเขาเนี่ยเขาจะยิงได้ประมาณ 130ยังปลอดภัย
เพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าเขายังไม่เคลื่อนเขายิงไม่ได้
ยิงยังไงก็ไม่ถึงเรา
ยิงมาไม่ถึงเราโอเค
ยังปลอดภัยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการในการที่ป้องกันเราต้องประกาศให้ชัดเจน ไม่ใช่เราจะปล่อยให้เขายิงบอกว่า ถ้า PSL 03เนี่ยเคลื่อนย้ายเข้ามาในเขตพื้นที่ของจังหวัดพระวิหาร กับจังหวัดอุดรมีชัย
อืม
เราจะทำลายทันที
อันนี้คือ preempt นะฮะ
ใช่ใช่
อันนี้คือ preemptive strike แปลว่าเราประกาศก่อน
ใช่
ว่าเราจะใช้หลักการชิงโจมตีก่อนเพื่อป้องกัน
ใช่ไง
แต่การที่เราจะใช้ preemptive strike คือหลักการชิงโจมตีก่อนเพื่อป้องกัน ต้องมีการประกาศเงื่อนไขก่อน
ใช่ประกาศให้ชัดเจนไง
อ่า
กองทัพไทยประกาศสิ
อืมอืมอืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขากำลังจะเคลื่อนมาจะคอยให้เขายิงให้เราตายยังไงใช่ไหม
ครับผม ซึ่งการประกาศยัง
ยังไม่ได้ยิน
ถามกลับอีกวันนี้ในรายการผมถามคำถามนี้มากว่า แล้วรออะไรทำไมไม่ประกาศฮะ
ก็ไปถามคนที่มีอำนาจยังไงผมบอกทำไมเขาถึงไม่
ซึ่งเราต้องรอนายกหรือกองทัพประกาศได้เลยฮะท่าน
ผม ผมถามบอกว่า การประกาศออกไปเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรเสีย
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ได้ใช่ไหม
กองทัพประกาศได้เองไหมฮะ
ได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องไปขอผ่านรัฐสภาขออำนาจ
ไม่มี
รัฐมนตรี
ยังไม่เกี่ยว
แปลว่าผบ.
ผบ.สูงสุดก็ประกาศได้
สูงสุด
ก็ประกาศได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไม
ผบ.ทบ.ประกาศได้ไหมฮะหรือไม่ได้ต้องสูงสุด
ต้องสูงสุดเพราะว่าเผื่อจะมีการใช้
ต้องสูงสุด ผมพยายามชี้เป้าว่าใครนะ
<laughs> เผื่อ
ว่าใครต้องประกาศนะ
ไม่เผื่อมันจะมีการใช้กำลังทางอากาศไง
อ่า
ถ้าผบ.ทบ.มันใช้ไม่ได้
อ่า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 โอเคโอเค
ใช่ไหม ก็ต้องอยู่ที่ผบ.สูงสุด
ครับผม
ในการที่จะประกาศ ภาพตัวเนี้ย เราอย่าเป็นฝ่ายรับมาก
อืม
ปล่อยให้เข้ามาตีหัวแตกก่อนเหรอแล้วถึงจะไปชกหน้าเขาอ่ะ
ครับอืม
นี่ไง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าทำยังไงที่ไม่ให้เขาทำเรา
อืม
นะครับแล้วก็ต้องถูกตามหลักกฎหมาย
ครับ จริงๆตอนนี้ เราสามารถประกาศเงื่อนไขต่างๆมาได้เลยนะ1 2 3 4 5ประกาศเงื่อนไขเพื่อเข้าสู่การเจรจาสันติภาพประกาศเงื่อนไขเพื่อเข้าสู่อะไรต่างๆเนี่ยชัดเจนเลย
นี่คือในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์
ครับ
นะ เรื่องที่สอง
ครับ
ก็คือ อาวุธยุทโธปกรณ์นี้เขาได้มาจากไหนเขาซื้อมาเองไหม
ไม่
ใครให้เขาสแกมเมอร์ไง
อืม
<laughs> นะ
ก็ต้องไปปราบสแกมเมอร์อีก
ใช่ไง นะเพราะสแกมเมอร์
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้ามันจะมีความชอบธรรมไหมฮะถ้าเราบอกว่า bomb คาสิโนให้หมดเลยไง
ก็ เป็นที่อยู่ของเขาอยู่แล้วแล้วบางคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมมีนักรบต่างชาติมา
อืม
ผมถามว่าเขมรจะมีปัญญาไปสร้างไหมเพราะพวกนี้ค่าตัวแพงนะ
อืม
ใช่ไหม ถ้า
ก็สแกมเมอร์ส่งเสบียงให้
ใช่ไง ถ้าผมเป็นเขมรเนี่ยผมก็จะบอก เฮ้ยสแกมเมอร์ทั้งหลายนะถ้าเอ็งไม่ไปช่วยข้าเนี่ยนะเอ็งซวยนะเอ็งตายนะพี่ไทยเล่นงานเต็มที่นะ
แล้วก็ตกงานด้วยนะ
<laughs>
แกจะไม่มีเงินอีกแล้วแกตายด้วยนะเขาเอาแกตายนะ
นั่นละ มันถึงจะต้องทุ่มมาแม้แต่ว่าที่บอกว่ามันเอาเข้ามาบินโดรนเหรอผมบอกว่ามันเข้ามาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ไอ้โดรนเนี่ยใช่ไหม
หลายอย่างที่เขาเข้ามาที่มาฝึกด้วยมาอะไรด้วย
และที่เรายิงไปที่เราบอกว่ามันเป็นแหล่งเก็บอาวุธอะไรกันต่างๆแล้วเป็นคาสิโนด้วยอ่ะอันนั้นอ่ะ
ก็คาสิโนเนี่ย
ครับ
รอบที่แล้วปลอดภัยไหม
อืม
เราไม่ได้ยิงนะ
อืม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 
ใช่ไหมมียิงอยู่ที่ไอ้ช่องจอมที่เดียว
ครับ
โอสเมดแล้วก็ยิงไม่ถูกด้วยยิงไปออกข้างๆ
อันเนี้ยผมจะถามว่าเรายิงโดรนแล้วเรายิงโดนไหม เรายิงไม่โดนใช่ไหมเราพลาดเป้าอะฮะ
มันไม่ได้พลาดเป้ามันมีเป้าที่ถูกทำลายอ่ะช่องอันมา ช่องอันมานี่ทำลายพังเลยเห็นชัดเจน
ชัดเจน อันที่ชัวร์มากปังถ่ายภาพเอาใหญ่เลย ไออันที่บอกว่ายิงไม่โดนเนี่ยยิงโดรนยิงไม่โดนเนี่ย
ยิง ก็ไปดูเดียวที่โอสเมดอะโอสเมดมันอาคารยังตั้งอยู่เลยแล้วก็ไฟควันไฟสร้าง
เขา ไฟอยู่ข้างๆเรายิงไม่โดนหรือเราตั้งใจยิงไม่โดน
ไม่รู้ ก็ไปถามคนที่ใช้อาวุธเลย
แล้วถ้าสมมติถ้าผมยิงไม่โดนแล้วถ้าเป็นอ่านนะคุณผู้ชม ท่านอันนี้สมมติว่าผมต้องยิงที่ยาดมนี้แล้วผมยิงปื๊ดแล้วมันลงข้างๆอ่ะผมก็จะหันหัวเข้าใจใช่ไหมแล้วก็หันหัวใหม่เถอะไป3 องศายิงอีกทีมันเห็นอยู่แล้วมันพลาดนิดเดียวอ่ะแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
ที่จริงแล้วขนาดกิฟเฟนเนี่ยไม่น่าจะพลาดหรอกเพราะเป้ามันเริ่มเทิมเลยอาคารไม่ใช่กระต๊อบเล็ก
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าอาจจะตั้งใจยิงขู่เหรอฮะ
ๆไม่รู้
นี่พยายามโลกสวยเลยนะว่ายิงขู่
ไม่รู้ต้องไปถามคนที่ ควบคุมการรบอยู่ตรงนั้นว่าเป็นยังไง ทำยังไงนะครับ
แต่จากที่สรุปมานะครับผมถามคำถามเยอะมากแล้วผมคิดว่าเราน่าจะเห็นได้ว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ที่บอกว่าเรายังไม่เอาจริง ไหมฮะนี่อาจสรุปผิดหรือเปล่า
ไม่ก็ดู เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการปฏิบัติเนี่ยเราก็จะดูเห็นผมก็พยายามชี้ให้เห็นในแต่ละจุดนี่ไง
ครับ
ในแต่ละจุดแม้กระทั่งเนี่ยไอ้โดรนเนี่ยเราก็ไปห่วงอยู่ว่ามันบินมาก็คอยไปยิงมันอย่างนั้นอย่างนี้
เราตั้งรับมากเราตั้งรับมาก
ใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มาบังคับโดรนที่บอกว่ามาใกล้ชายแดน 200-300 เมตรมาลากสายไฟเบอร์ออปติกอะไรเนี่ย
อืม
พวกนี้มันจะมามันก็ต้องมีคนที่ควบคุม
อืม
และเขาไม่ได้มาจุดเดียวเขาต้องมาหลายจุด
อืม อืม
ใช่ไหมเราไปมองที่ปลายเหตุต้นเหตุมันอยู่ที่ควบคุม
ก็ไปจัดการที่ควบคุมสิ
ต้องทำละ ใช่
จะได้ไม่ต้องมานั่งยิงส่องเหมือนยิงเป็ด ใช่ไหม
ใช่
เพราะนี่ไงผมถึงบอกว่ามันมีหลายเรื่องเราตั้งเครื่องหมายคำถามไว้เป็นสมมติฐานแต่อย่าเพิ่งสรุปเรารู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันเหมือนพอถามไปคำถามผมจะถามคำถามบ่อยมากเลยว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำอ่ะแล้วเขารออะไรล่ะซึ่งเนี่ย ย้อนกลับไปดูก็ได้ผมถามคำถามแบบนี้เยอะมากเราก็จะได้คำตอบเองว่าทำไมไม่ทำไม่เอาจริงเหรอเป็นเครื่องหมายคำถามนะฮะแต่ทหารบาดเจ็บและตายจริงนะฮะ
จริง
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งที่เราบอกไม่เอาจริงไม่เอาจริงเหมือนถามเล่นๆแต่มันเจ็บปวดหัวใจที่เราเห็นว่าความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วยิ่งลากยาวมันก็จะยิ่งนานเพราะฉะนั้นพยายามชี้เป้าแล้วว่าใครสามารถทำได้เลยก็คงต้อง หันสปอตไลท์นะครับไปที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อืม
ในภาวะนี้ด้วยเช่นกันและรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วย
อืม
คิดว่าความรุนแรงต่างๆตรงนี้ มันจะขยายมากแรงกว่านี้ทั้งความรุนแรงและทั้งพื้นที่การรบไหม
คุณอันต้องดูว่า ถ้าเราไปนับเนี่ยนะ
ครับ
วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสใน4วันเนี่ย กระสุน ที่เขมรใช้มาเท่าไหร่แล้ววันนี้เท่าไหร่ นะครับ
มันจะตอบได้ว่าเป็นเทรนด์พลอตกราฟมันจะเห็นว่ากราฟขึ้นหรือลงอ่ะ
ใช่ใช่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าการเจรจาวันนี้ถ้าวันนี้เนี่ยเบาบางเนี่ยเขาคอยทำคุยกับอนุทินหรือเปล่า ใช่ไหมครับ
ครับผม
ดูพรุ่งนี้อีกวัน
เพราะว่าวันนี้ 3 ทุ่มก็จะคุย
ถึงจะได้คำตอบ ใช่
พรุ่งนี้ระดมหรือพรุ่งนี้เบาบาง
ใช่
กับอีกอันอ่ะ อันนั้นคือหนึ่งทฤษฎีกับอีกอันหนึ่งมีคนพูดบอกว่าที่เบาบางถ้ามันเบาบางเพราะว่าอาวุธเขาจะหมดละ
ก็นี่ไงผมถึงบอกให้นับกระสุนเนี่ย
เพราะว่ามันก็พอคาดการได้
ใช่กระสุนเป็นหมื่นมันไม่ใช่ธรรมดานะเราจะหามาได้
ครับผม
นะครับ
ครับอ่ะตามติดกันต่อครับเราเจอกันทุกวันนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ตามเราทุกวันแล้วกันผมถามให้สุดแบบนี้ฮะเหมือนชื่อรายการเคลียร์ชัดๆวันนี้ขอบคุณท่านพลโทกนกครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ